ทีนี้พาคุณผู้ชมไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยเมื่อวานเนี่ยพี่แบงค์พาไปเป็นองค์ที่มีซิกแพค
ครับ ใช่ฮะ
รูปร่างดี แต่วันนี้เดี๋ยวเอจะพาไปดูองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกจะอยู่ที่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
พาคุณผู้ชมนะคะไปกันที่วัดแจ้งอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณที่นี่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ความสูงเนี่ยนะคะ 15.35 เมตร ถ้ารวมฐานแล้วเนี่ยสูงถึง 18 เมตรด้วยกัน ยืนอยู่ในท่าสง่างามฝีมือช่างปั้นชำนาญการจากทางภาคเหนือ
ครับ อา
ริเริ่มก่อสร้างโดยท่านพระครูมงคลธรรมโสพลหรือว่าหลวงปู่ใหญ่วัดแจ้ง ก็มีการเริ่มวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อปี 2556 แล้วก็ก่อสร้างเสร็จไม่นานที่ผ่านมา
ครับ
2559 โดยประชาชนเนี่ยใครจะมากราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะก็ต้องจุดธูป9ดอก เทียน1เล่ม ถวายดอกกุหลาบสีแดงอีก9ดอกด้วยกัน บางคนก็จะถวายน้ำแดงตามความเชื่อของเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกาลทั้ง4อภิบาลก็คือทั้งแห่งอสูรผู้ผีปีศาจคอยปกป้องคุ้มครองโลกมนุษย์
ครับ อา
แล้วก็ยังเป็นเทพแห่งโชคลาภใครมากราบไหว้ขอพรก็มักจะสมหวังตามปรารถนา
ครับ ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนักเสี่ยงโชคมากราบไหว้ขอพร ก็ปรากฏนะได้รับโชคได้ลาภไปถูกลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัวบ้าง3ตัวบ้าง ติดต่อกันหลายงวดด้วยกัน
ครับ
เลยเป็นการล่ำลือกันปากต่อปากถึงความศักดิ์สิทธิ์ก็ทำให้ช่วงใกล้วันออกสลากหรือว่าตลอดทั้งเดือนนี่แหละบอกงี้มีนักเสี่ยงโชคเนี่ยเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันตลอดทั้งวันเลยค่ะ
โอ้โหนะครับช่วงนี้กระแสท้าวเวสสุวรรณมาแรงเนี่ยปีนี้เป็นปีของท่านจริงๆนะครับแล้ววัดไหนที่มีท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะมีประชาชนเนี่ยแห่แหนไปกราบไหว้ขอพรนะครับ
มาแรงจริงๆ ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ